เคสนี้ช่างไฟสุขุมวิท จะซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายนอกอาคารที่เสียหายนะครับ กล่องกันน้ำที่มีสายไฟเบรกเกอร์ แตกเสียหายครับ น้ำเข้าไปแล้วทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า หากมีการใช้งานเนี่ยแล้วมีฝนตกด้วยมีน้ำด้วย ไฟฟ้าก็จะ ไหลออกมา ทำอันตรายกับคุณลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยวช่างไฟสุขุมวิท จะซ่อมแซมเปลี่ยนให้หมดนะครับ ทั้งอุปกรณ์กันน้ำ และก็อุปกรณ์ไฟฟ้าเบรกเกอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องซ่อมสายไฟด้วยครับ